จากที่เกริ่นไปแล้วนะครับว่าวัตถุมงคลแท้จริงแล้วเขาสร้างไว้เพื่อ ขอพลัง นามธรรมพลังลี้ลับทั้งหลายจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพรใดๆก็ตามเนี่ย เอามาใช้ เพื่อช่วย ในการตอบสนองความต้องการของมนุษย์ตรงๆเลย แต่ต้องเข้าใจว่า ในการทำนะก็ต้องไปดูว่ามนุษย์ต้องการอะไรก่อน ต้องการความรักต้องการการเงินต้องการทองต้องการงานให้มันราบรื่นต้องการโชคลาภลอยต้องการ อะไรก็ตามที่เป็นด้านดีๆอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นต้องการในสิ่งชั่วร้ายเช่นเป็นวัตถุอัปมงคลทั้งหลายและวิสาปแช่งหรือป้องกันภัยไล่ผีภูตผีทั้งหลายเนี่ยครับ เขาก็มีรูปแบบที่เขาในการสรรสร้างแต่ละอย่างนะครับให้ มีความสอดคล้องหรือใกล้เคียงกันกับตัวของ เรื่องนั้นๆอย่างเช่นเขาจะทำเป็น วัตถุมงคลสักชิ้นหนึ่งนะครับอย่างเช่นเขาจะยกมาเป็นตัวอย่างหรือเป็นอะไรขึ้นมาสักอย่างนึงเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของอย่างดอกไม้เนี่ย ก็จะมีการเห็นดอกไม้แล้วจะถูกนำไปเข้าพิธีกรรมเสกหรือเป็น มวลสารหรือทำอะไรก็ตามเนี่ยในความเป็นดอกไม้มันมีกลิ่นหอมมันมีสัตว์มีอะไรเข้าตามมาตอมก็จะเป็นลักษณะของเมตตามหานิยมก็มีลักษณะแบบนี้เลยนะครับหรือวัวธนูใช่วัวธนูเนี่ยเป็นวัวที่เหมือนว่าวัวชนนะมีความแรงมีความชนทั้งหลายก็เอาไว้ในการไล่ผีป้องกันภัยกันอันตรายนะครับมีดหมอก็เหมือนมีดไว้ขู่สัตว์ขู่คนขู่ผีนะครับกันผีกันคนทีนี้ด้วยความที่เขาสร้างวัตถุมงคลขึ้นมาเนี่ย เขานำเอาเคล็ดต่างๆทางธรรมชาติทั้งหลายมาใช้ก่อน แล้วก็เอาดูว่าแต่ละคนมีความอะไรบ้างดังนั้นเวลาเราใช้วัตถุมงคลจะต้องใช้ให้ถูกกับคนถูกกับงาน หรือคนเราเนี่ยจะใช้ในเรื่องงานอะไรเนี่ยหรือใช้กับคนอะไรเนี่ยด้านไหนยังไงเนี่ยก็ต้องใช้ให้ถูกกับงานที่เราต้องการทำคนที่เราต้องการทำสถานการณ์นั้นๆนะครับเช่น ช่วงนี้เรามีปัญหาในเรื่องของภูตผีปีศาจวิญญาณรบกวนก็ต้องหาเรื่องของกันผีแล้วล่ะ หรือว่าโชคลาภไม่มีก็ต้องหาของที่แบบเสริมโชคลาภนะครับแต่เราค่อยอธิบายเพิ่มเติมทีหลังในเรื่องนั้นนี้แต่เขาจะบอกให้ฟังว่าแท้จริงแล้ววัตถุมงคลเนี่ยเมื่อเขาตอบสนองในด้านนี้ เราต้องไปดูว่าเวลาเขาสร้าง เขาสร้างจากอะไร เขาสร้างจากวัตถุอะไรมวลสารอะไรแล้วเขาเสกด้วยพิธีกรรมอะไรนะครับมีเงื่อนไขอะไรบ้างในการคัดง้างหรือว่าเงื่อนไขเสริมอะไรบ้างแล้วก็ขอพรจากเทพองค์ไหน สามอย่างนี้จะเป็นตัวหลักสำคัญในการที่เราจะพิจารณาใช้หรือพกพาวัตถุมงคลชิ้นนั้นได้หรือไม่นั่นเองนะครับเพราะถ้าเกิดว่าใช้ ขอพรเทพองค์ใหญ่ๆก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการ พกพาไปที่อโคจรนะหรือว่าเป็นพระอะไรเงี้ยอาจมีการพกพาไปที่อโคจรเป็นข้อห้ามนิดนึงหรือใส่ขณะที่มีการมีเพศสัมพันธ์ก็จะมีข้อห้ามนิดนึงนะครับ หรือถ้าเกิดว่าเป็นสัตว์เป็นอะไรนี่ก็สามารถพกได้ตลอดเวลาอยู่แล้วแต่อาจจะมีการไม่ได้พลังงานเยอะเสมอเท่ากับพระเทพทั้งหลายทั้งหมดทั้งปวงนะครับหรือมวลสารในการสร้างก็ตามนะครับอย่างเช่นตำราโบราณหรือกำหนดให้เอาทองคำแท้สร้างก็ไปทำเป็น ทอง เหลืองทองแดงอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ตรงจุดเท่าไหร่นักอาจจะไม่ได้ผลมากเท่าไหร่นะครับก็ได้นะครับ อันนี้ยกไว้ตัวอย่างไว้ให้รู้นะครับว่าวัตถุมงคลก็มีข้อสำคัญหรือข้อจำกัดบางอย่างด้วยเช่นกัน